ขาพี่น้อง ขาเฮ็ดอยู่ว่าเป็นขาคนเลยนี่
โพดโพ แต่อ่อนซ้อนเพี่ย ยายลงมา ยายลงมาทางพี่จ้า
ดอกขาเด้อ
เออยังไปเก็บขึ้นมา
ขายอยู่ไอ้ยังขายอยู่อัน
นี่ผู้เจ้า อันนี้ได้อยู่ประมาณจัก100 ดอก <laughs> เนาะเย่ ถึงอยู่ดอกพุ่นน่ะ อ้อมอ้อมโพ้นขึ้นไปทางพุ่นพี่น้องพุ่นอ้อม อ้อมกิ่งไม้ขึ้นไปพุ่นพุ่นอ้อมกิ่งไม้ พุ่นไปทางพุ่น เอ้ยอ่อนซ้อนเพิ่นอ่อนซ้อนเพิ่น
สวยมาจากค่ะพี่น้อง แซ่บบ่
<laughs> เอาไหนล่ะหนทางเฮา
นี่ดิ ต่อดอกมันเป็นกีบ
อันนี้เขาว่าเห็ดอะไรนี่
ไม่รู้
คือเป็นตัวสีเป็นตัวสีเหลืองๆเห็ดฮาริมัด ฮาริมัดยำนี่ก็ยังย่างอยู่เลย
ก็ออกนี้
ไป
ที่เห็ดเขาก็เนี่ย พอแล้วเห็ดที่ได้กระต่ายเนี่ย เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบ
พอแล้ว ได้อยู่แล้วเนาะฮะเปล่า เกินซ้อนมันเป็น
เห็ดคอนบ่ออกเนาะ
ไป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 
เมื่อไรจะกินเห็ดสักใบก็เป็นตะกี้ ใบกินได้กินได้ใบเด้ ไปบอกให้เมืองไทยเขาเจ้าผ้าเอามานี่สิออกไปใส่บัดนี้สู
ก็ยังว่านี่แหละจะว่าป้าอยู่ทางอยู่ทางใดบัดนี้ทาง
มานี่มานี่มานี่เดินซ้ำนี่เนาะมาบอกความความมามานี่มันเฮ็ดแค่ความความ
เป็นตะเกิดเห็ดดังล้มเนาะ
น่าสิเกิดเนาะ
ขอนนี่ไหม
เฮ็ดหูหนูนางล่มเลย
เออ
เจ้าว่าซั่นเป็น อันที่คลิปเชื่อปล่อยหน่อยๆก็คนเบิ่งหลายเด้อเบิ่งแป๊บเดียวหมู่บ้าน
เออ
เชื่อป่านะ
ตัดลงตัวใหญ่
ตัดลงบ่
เออ
ป่าธรรมชาติหน่อยนะ
ป้าดขึ้นไปนี่ก็อีกจักอยู่จักร้อยดอกพี่น้องเห็นเก้านั่นล่ะจักบ่ดอกอีหยังดอก
เธอตัดหน่อยเนาะ
แม่น
โอ้ยดอกนี้เนาะ
เฮ็ดทางโฮมบ่
เออ
<laughs>
เรียน ตัดลง
ป้าดพี่น้อง เฮ็ดทางโฮมดอกใหญ่ดอกโพดโพ
เอาไป
โพดโพบักโมบักอือ พุ่นน่ะ
มึงเด้อ
เป็นตะเกิดจิตสลิงเนาะเอียเจ้าสิข้ามไปทางใดเนาะนี่
นี่ลงไปนี่ไปจังหวัดแหละ ปาดขนูตัวนี้ มันขนู
ป้าดพี่น้องเรื่องข่อยนั่นเด้
ขนู
ว้าย ใหญ่กว่าหนาเอียข่อยเอาโลดโพดโพ
เปล่าเด้อ เบิ่ง
<laughs> เอาไหม
บ่
ปาดตรงนี้ไม่ดอก
งูพี่น้อง ก็กินได้อยู่แต่เพิ่นหนักน้ำแหละ
เพิ่นนั่นเพิ่นช้ำแล้วไปไป
เพิ่นหนักน้ำซะช่วงความนี่แหละ
ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะเด้อไก่ ขออนุญาตจ้ะ
ความซ้ำสวนซ้ำน้ำ ต้นไม้ตัวนี้เขาคือว่ามาตัดเอาว่าเขาเจ้าอยู่นี่นี่อันนี้ดีตัวนี้ เฮ็ดพื้นดีดีเลยนะ แต่ตัวมันเรียนความได้อยู่
ได้เป็นไง
เอาว่า
อุปละเมิน
นี่นะเขาเจ้าว่าเห็ดอันเฮ็ดอีหยังเขาน้อยๆเขาไปเก็บมา
นั่นเมิน ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อขออนุญาต
แต่ว่าเฮ็ดกระเทียมมันก็บ่กล้ากินเลย
ขออนุญาต
บ่นี่นะ เพิ่นว่าเฮ็ดกระเทียมกระเทียมพุ่นน่ะ อันเฮ็ดอีดอกที่ชมพู่ที่เจ้าเก็บอยู่ในดอกที่กล้าบ่คือเอ้ยบ่กล้า
บ่
นี
บ่เคย่
ที่ว่าแม่ใหญ่น่ะ นี่เก็บ
เออแม่ยายยังกระสร้างไก่เพิ่นกินรถ
นี่แหละแม่ใหญ่ที่เพิ่นเก็บอันนี้นะเฮ็ดสีชมพูนี่เขาเจ้าเก็บกิน
อันเจ้าก็เคยบอกเขาอยู่
เออนี่น่ะเบิ่งนี่ เพราะว่า
เพียมันหลายอยู่เด้เพิ่นน่ะทางใต้เพิ่น
แต่ว่าบ่ถือกินบ่ดังเอ้ย
ไป มันสิบ่ฮอดทาง
นี่เด้ นี่แหละเฮ็ดขึ้นอันสีชมพูเพิ่นเก็บอยู่ มันมีแต่เฮาเนี่ยพาได้กินมื้อนี้แหละสิกินเฮ็ดอันอิหยังก็เพราะว่าบ่ได้กินเพราะว่าแซ่บนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ คือบ่ได้ความเฮาคือบ่เกิดเฮ็ดที่บ้านเพิ่นบ่
เพิ่นก็เกิดให้พ่อแล้วล่ะ
สวนบ้านเฮานี่ล่ะ ออกมาออกมา
โอ้ยมีแต่เห็ดแนวเดียวพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นเส้นเป็นสายลงไปตามเนิน
พูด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 เฮ็ดเอง
อืม
ว่าสิเฮ็ดค่ะว่าสิมาเอาบ่ได้จ้ะ
<laughs>
พี่แก่นาน
อืม
พี่แก่บ่น
อืม
ใจอยู่ ใครว่ามานี่นะเฮ็ดที่ชมพู่เขาเจ้าเอาอยู่ นั่นหนังใจอยู่พุ่น นี่น่ะเห็นบ่เป็นเส้นเป็นสายเด้อพี่น้องจ้ะเมื่อเฮ็ดน่ะนี่ก็เจ้ากินกันอยู่นี่แต่ว่ายายเสริงบ่กินยายเลียนก็บ่กิน
เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังนี่
จักหลายเฮ็ดอีหยังล่ะเขาเจ้าเฮ็ดสีชมพูเขาเจ้ากินอยู่
จัก เพิ่นก็สิอาจสิรู้จักเราก็บ่กินแหล้วเนาะเราก็บ่รู้จัก
เบิ่งอันนี้
เออ
เป็นไง ได้อยู่บ่
ได้อยู่เด้อข้อยว่า
ได้อยู่ตัวนี้ ได้อยู่
ลงมาเพิ่นแห้งเนาะ
ได้อยู่ นี่
อือ
อันนี้มันได้อยู่ได้แซ่บอยู่นี่
ได้อยู่เด้ข้อยว่าได้อยู่
อันนี้ได้เอาไปผสม
นี่ล่ะ
มันเป็นยา
ตะกี้พากันย่างหนีบัดนี้พากันเก็บเอาขี้เก่าพี่น้อง พุ่นน่ะเป็นเนินคือเก่าเลยแต่เด้อนี่เด้อโอเคค่ะ พบกันใหม่ใน next video นะคะขอบคุณค่ะ